สวัสดีครับผมเอาวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันที่เป็นถือได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเกมเมอร์หรือว่า ติ่งของ Nintendo อย่างผมเลยนะ ก็คือประเทศไทยมี eShop เป็นของตัวเองแล้วครับทุกคน ซึ่ง Nintendo eShop ได้เปิดตัววันนี้วันแรกซึ่งวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หรือก็คือวันนี้นี่แหละ โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้ทุกคนสามารถเข้าไปช็อปเข้าไปซื้อเกม เข้าไปดูรายละเอียดเกมต่างๆได้ รวมไปถึง Nintendo Switch Online หรือ เอ็น เอส โอ ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เวลาเราจะซื้อเกมอ่ะเราก็ต้องไปโซนต่างประเทศเนาะแล้วก็เวลาจะซื้อเกมแต่ละทีก็ต้องมานั่งคำนวณยอดเงินคำนวณตังคำนวณค่าเงินต่างๆ ซึ่งตอนนี้มันมีเป็นค่าเงินบาทแล้วทุกคนเราไม่ต้องมานั่งคำนวณตังเวลาซื้อเกมอีกต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อย่างเช่นตัว Mega อ่าไม่ใช่สิต้องบอกว่าโปเกมอน ดี แอล ซี ตัว Mega Dimension มันก็จะขึ้นเป็น ราคาตามนี้เลยหกร้อยยี่สิบห้าบาทซึ่งถูกกว่าตอนที่ อ่าโซนต่างประเทศเขาวางขายอีกนะ เท่านี้เราก็จะสะดวกสบายในการซื้อเกมต่างๆแล้วและซึ่งในเนี้ยมันมีให้เลือกอีกมากมายเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพวก Kirby Zelda หรือว่าอะไรเอ่อ Animal Crossing ที่จะมีอัปเดตในอนาคตด้วย บอกเลยว่าอันเนี้ยคือหนึ่งก้าว เล็กๆที่สำคัญในแบบที่มันจะต่อยอดไปถึง อ่าเกมซับไทยเกมแปลไทยเกมในดวงใจของใครหลายๆคนในอนาคตด้วย ที่สำคัญ วันนี้นอกจาก eShop แล้วมันยังพอมาพร้อมกับ Nintendo Switch Online ซึ่งเราสามารถสมัครในช็อปไทยเราได้แล้วเวลามีปัญหาหรือติดปัญหาอะไรเราก็แจ้งกับศูนย์ไทยได้เลยก็คือง่ายได้โอเคครับ อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนช็อปไทยกันเยอะๆนะครับผม เพื่อที่ว่าเขาจะได้เห็นว่า ประเทศไทยให้การตอบรับในการมี eShop ไทย อย่างท่วมท้น <laughs> ซึ่งผมถือว่าดีนะเป็นก้าวเล็กๆที่ว่าในอนาคตอะตัว เกมหลายๆเกมจะได้ถูกทำมาเป็น ซับไทยหรือว่าเอามาแปลงเป็นเกมไทย เยอะขึ้นยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีข่าวสารอะไรผมจะรีบมาอัปเดตให้ฟังวันนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็สวัสดีครับ